Go go เอ้าทำไมลงข้างล่างอ่ะ
เกือบพี่
เออ อุตส่าห์เก็บตังค์ อ้าวเบอร์เบอร์สองเลย
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยมีตัวพี่
ตรงไหน มามามา
ตรงศพเพื่อนเลยพี่
โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคน็อกน็อกน็อกสามสามสาม
โอเคพี่
มากหน่อยมากหน่อยหามองไม่เห็น
มองไม่เห็นเหมือนกันพี่ คนใช่ไหมพี่
อ๋อนั่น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 
เดี๋ยวพี่
เรียบร้อย
สวย
โอ้ไม่ถึงว่า มาแล้ววิ่งแล้วที่รถที่รถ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  นิ่ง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  ไม่นิ่ง ไหนวะ
ตายแล้วพี่
ฮะ
เรียบร้อยแล้วพี่ แต่ว่าผมตก
ผมจะลงข้างล่างแล้ว
โอเคครับ
จะลงแค่ตรงนี้นะ เข้าวง
โอเคพี่
โอ้สวยเลยตรงนี้
สวยพี่ เฮ้ย
อ้าว ไหน
เอ ไอ พี่โอ้โห <laughs> มันยิงผมแบบนี้เลยเหรอวะ มันเล็งพี่อยู่อะ เอ ไอ นะ
เห็นแล้ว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 
มันยิงมั่วเลยพี่
นี่
เนี่ยนี่มันหลบตรงนี้พี่ ยิงไปแล้วพี่
มองไม่เห็นอะไรเลย
สวยครับ
<laughs> ช่วยก็ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรพี่
ยังไงก็ต้อง
ยังไงก็ สวย
หนีกระเจิง ไม่ทันแล้ว
สู้พี่
ทัน ทันเอาไฟไฟไปกินก่อน
อืมไม่มีพี่ <chuckles>
หนีไฟ
โอ้โหวงไล่
โอ้
โอ้โห